สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็เป็น อี พี ที่สี่ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Speed Man นะวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินสีเขียวที่มีภารกิจนะครับผมนะก็คือในส่วนของ อี พี ที่สาม ที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับอันนี้เนาะก็อันนี้คือผมถอนเงินสีเขียวนั้นไม่มีภารกิจคือกดถอนแล้วก็ก็คือถอนได้เลยไม่ต้องทำภารกิจ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาจากการที่ผมนั้นได้ทำการเชิญเพื่อนด้วยนะครับผมนะแต่ว่านะครับพอผมถอนครั้งที่สองนะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้กันนะครับซึ่งขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับก็คือว่าทำไมของพี่ไม่มีให้ทำภารกิจเหมือนของผมล่ะครับก็คือตอนที่ผมถอนก็คือของผมมีภารกิจเนาะซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นผลพลอยมาจากการเชิญเพื่อนที่มันเยอะนะครับตรงนี้เนาะก็อันนี้ก็มี น้องๆเขามาตอบแล้วตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คิดว่าน่าจะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะก็ต่อมาทุกคนนะก็ ในส่วนของกำแพงตรงนี้คือว่าตอนแรกคือผมไม่รู้นะว่ามันมีเทคนิคอันนี้ด้วยก็คือว่ากำแพงที่ว่าเราไปวิ่งแล้วก็ถ้าชนกำแพงคือมันจะตายใช่ไหมมีเทคนิคก็คือว่าเราไม่ต้องใช้ตัวเรืองแสงก็ได้เนาะเราแค่ไปเก็บตัวธรรมดาให้มากเนาะแล้วก็พอใกล้ถึงกำแพงให้เรากดคลิกที่หน้าจอมันจะเป็นการชกนั่นเองนะผมก็เพิ่งรู้ขอบคุณมากเลยนะครับคุณน้องณัฐวุฒินะครับดีเนาะก็อันนี้คือจากสปป.ลาวนะครับบอกว่าใช่ของฉันถูก ขอให้ทำเป็นสิบห้าวันเหมือนกันก็คือว่าของเขามีภารกิจเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการนะที่เราจะทำให้อ่าที่เราจะทำภารกิจของการถอนเงินสามร้อยบาทสามร้อย สามร้อยสามสิบบาทเนาะที่เป็นภารกิจสิบห้าครั้งนั่นเองนะก็คืออ่าความเร่งนั่นเองนะคือเร่งความเร็วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ anc Studio นะครับในส่วนของวิดีโอนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Speed Man นี่ทุกคนนะก็หลังจากที่ลง อี พี ที่สามไปที่เกี่ยวกับการถอนเงินสามร้อยสามสิบ บาทนั้นนะก็ปรากฏว่าผมถอนแล้วก็ถอนได้เลยไม่ต้องทำภารกิจในส่วนของครั้งแรกในการถอนเงินเนาะซึ่งผมถอนแล้วก็เงินเข้ามาเนาะในวันนี้เหมือนกันแล้วก็เงินเข้ามาเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนนะเคยได้รับเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคนนะถอนสำเร็จแล้วทุกคนสามร้อยสามสิบ บาทเนาะก็วันที่ยี่สิบห้านะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับเราจะมาอัปเดตในส่วนของการถอนเงินสีเขียวเหมือนกันซึ่ง ตอนบ่ายๆเนาะผมก็มียอดเงินครบสามร้อยสามสิบนะครับผมก็เลย มากดถอนเงินอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าอะไรเอ่ยทุกคนปรากฏว่ามีการถอนเงินที่ต้องทำภารกิจเหมือนกับเพื่อนๆแล้วทุกคนนะก็คือภารกิจนี้เลยทุกคนนะก็คือภารกิจนี้คืออ่าสิบห้าครั้งด้วยกันตรงนี้นะเป็นการเร่งนะครับความเร็วในการถอนเงินสิบห้าครั้ง ซึ่งต้องบอกเลยนะผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจว่าหลังจากที่เรา เพิ่มความเร่งแล้วจนครบสิบห้าครั้งนั้น มันจะ มีให้เราเพิ่มความเร่งต่อหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะ อันนี้ทุกคนนะ แล้วก็เป็นแอปใหม่ด้วย ซึ่งวิธีการที่เราจะเพิ่มความเร่งนั้นมีอยู่ด้วยกันสองวิธี วิธีแรกคือการเร่งความเร็วแบบ Active นะครับ ก็คือเราต้องไปสะสมหัวใจให้ครบหนึ่งร้อยหัวใจ หัวใจตรงนี้หาได้จากไหน หัวใจตรงนี้หาได้จากตรงนี้ทุกคนนะที่เป็นคำว่างานนะครับ อ่างานตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะก็จะมีหัวใจให้ครบหนึ่งร้อยหัวใจพอดี มาจากเวลาออนไลน์ สามสิบ นาที มาจากการดาวน์โหลดแล้วก็เล่น สอง ครั้ง มาจากเสร็จสิ้นงานโต้ตอบ ห้า ครั้ง มาจากการดูวิดีโอ ห้า ครั้ง มาจากการดูวิดีโอสะสม สิบ ครั้ง แล้วก็มาจากการเล่นเกมครบ สิบ ด่านนะ ก็คือผ่าน สิบ ด่านเนาะ ก็จะครบอ่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนพอดีนะครับผมนะ ก็วิธีที่เราแนะนำเลยให้เราทำให้ก่อนก็คือเป็นการทำเสร็จสิ้นงานโต้ตอบ ห้า ครั้ง ก็คืออันนี้ที่เป็นสีดาวไอ้สีหัวใจก็คือกดเข้าไป แล้วก็อยู่ในหน้านี้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีนะ จากนั้นค่อยกดกากบาทนะครับผม พอกดกากบาทมันจะขึ้นแบบนี้ทุกคนนะ ถ้าหากว่าเราดูในหน้านี้อยู่ในหน้านี้จนครบ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที เราก็จะผ่านจะได้ไป สี่ ดาวด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ สี่ ดาวดิ สี่หัวใจเนาะ เดี๋ยวเราจะรอให้ครบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรับหัวใจนั่นเองนะครับผม พอถึงเวลาแล้วนะ ก็คือกดกากบาทปิดไปนี่ทุกคนจะได้ไปสี่หัวใจนะครับ แล้วก็มาที่งานทุกคนนะ มาที่งานนะครับ ก็จะมีคำว่า หนึ่งทับห้า นะครับ ทีนี้นะเราก็ไปทำนี้งานนี้ให้เสร็จนะครับ ห้า ครั้งด้วยกันเนาะ ส่วนงานนี้ก็คือเป็นการดูวิดีโอก็คือกดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับผมนะ ให้จบนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจนจบไปแล้วก็จะได้ไป สามสิบ คะแนนกับ ห้า หัวใจนะครับ กดคำว่าฉันเห็นนะ แล้วก็รอประมาณ สอง นาทีก็มากดต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำงานเสร็จสิ้นงานโต้ตอบให้สำเร็จก่อนนะครับ ห้า งานด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็ไปทำการทำภารกิจเกี่ยวกับงานเสร็จสิ้นงานโต้ตอบครบหมดแล้วคือ ห้า งานด้วยกันนะ ก็จะได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญแล้วก็สิบหัวใจนะครับ แล้วก็เวลาออนไลน์อีก ห้า เนาะ ก็คือกดรับเวลาออนไลน์ก่อน แล้วก็นางงานนี้ทุกคนนะก็ครบแล้ว แล้วก็อันนี้นะครับก็ถึง ยี่สิบห้า คือกดรับเหรียญไป หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับผม ต่อมาก็เป็นในส่วนของดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นนะ แล้วก็ดูทุกวิดีโอ อันนี้คือไม่ใช่ดาวน์โหลดหรอก แค่เรากดดูวิดีโอแล้วก็กดไปที่หน้าดาวน์โหลดแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ก็จะได้รับเหรียญไปเนาะ แล้วก็ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ ยังไม่ครบอีกนะครับ แล้วก็เล่นเกมให้ครบ สิบ ด่านนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอสะสมให้ครบ สิบ วิดีโอด้วยกัน ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า คะแนนเนาะ แล้วก็ตรงการถอนเงินก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้า คะแนนเช่นเดียวกัน เอ้ย เป็น สี่สิบห้า ทุกคน เพราะว่าได้จากการที่เราทำภารกิจตรงนี้อีก อ่า ห้าคูณสี่เป็น ยี่สิบ นะครับ ผมตรงนี้เนาะ ก็เป็น สี่สิบห้า เนาะ ก็ถูกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือว่า เราก็ไปหาหัวใจให้ครบหนึ่งร้อยนะแล้วก็เพื่อรับ Active นะอีกหนึ่งอันก็คือจากห้าเป็นหกนะอันนี้คือส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะครับนะเชิญเพื่อนชวนเชิญเพื่อนเร่งความเร็วตรงนี้ก็ใช้ห้าคนก็คือกดเข้าไปนี่ทุกคนนะก็กลายเป็นหกนะแล้วก็ถัดไปคือต้องใช้สิบห้าคนตอนนี้ก็เชิญไปสิบสามคนก็เหลืออีกประมาณสองคนนะก็เดี๋ยวเราก็ไปทำภารกิจกันต่อนะครับทีนี้นะครับต่อมาคือภารกิจงานตรงนี้ที่เป็นหัวใจตรงนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับภารกิจของกระปุกออมสินตรงนี้ทุกคนนะอ่านี่ทุกคนตรงนี้คือว่ากระปุกออมสินตรงนี้เหรียญนี้มาจากไหนมาจากการที่เราไปเล่นเกมนะส่วนการทุบตรงนี้ก็มาจากการที่เรานั้นเชิญเพื่อนกับการที่เราไป Active นะหรือหาแต้มหนึ่งร้อยแต้มการหาแต้มหนึ่งร้อยแต้มสามารถทำได้วันละหนึ่งครั้งส่วนการเชิญเพื่อนสามารถทำได้ตลอดนะครับผมนะจนกว่าจะครบนั่นเองนะครับนี่ทุกคนทุบไปเลยหนึ่งอันด้วยกันทุบไปอีกครั้งหนึ่งนี่ทุกคนนะก็ต่อไปคือยี่สิบคนด้วยกันเนาะแล้วก็ ทุกครั้งที่ทุบนะก็เหรียญก็จะถูกลดลงนะจาก ครั้งละหนึ่งร้อยคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ต่อไปก็คือการเล่นเกมนะครับอ่ะเราก็เล่นเกมไปนี่ทุกคนนะ เล่นเกมไปแบบนี้เลยตัวสีเขียวนะครับอ่ะมันก็เริ่มใหญ่แล้วทุกคน หัวใจแล้วก็เป็นตัวสีแดงต่ออ่ะเป็นเกมที่ไม่ยากเนาะใครที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าใจถึงแม้ผมไม่อธิบายก็น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับการเล่นเกมนั่นเองเพราะว่า อ่าเกมประเภทนี้มีเยอะมากนะที่เราเจอมาในส่วนของอ่าวิดีโอ ad นะครับผมนี่ทุกคนนะพอถึงตรงนี้เราก็ต้องทำการกดจิ้มจิ้มที่หน้าจอทุกคนนะ จิ้มแบบนี้เลยทุกคนนี่ทุกคนป๊าดไปเลยนะอันนี้คือจะได้รางวัลคูณเท่าไหร่คูณ สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็กดปั๊บเลยนะครับทีนี้ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอให้จบนะครับ หลังจากที่ดูวิดีโอจนจบไปแล้วนะก็ได้เป็นเพชรมาเก้าสิบแปดเพชรแล้วก็เงินหกบาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะต่อมาก็เป็นการเล่นเกมต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจของงานตรงนี้นะเน้นว่าต้องทำให้ครบหมดเลยให้ได้หนึ่งร้อยคะแนนทุกคนนะเราสามารถที่มาตรวจสอบได้เนาะก็คือว่าคะแนนของเราตรงนี้ทำได้เท่าไหร่ก็คือมาดูตรงนี้อีกวิธีหนึ่งคือตรงนี้นะก็คือได้สี่สิบห้าอีกวิธีหนึ่งก็คือดูที่การถอนเงินตรงนี้แหละนะก็คือสี่สิบห้าเนาะซึ่งต้องทำนับให้ได้นะภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ก็คือเลยเวลาประมาณ อ่าอันนี้เขาไม่ได้ขึ้นนะก็คือเวลาตรงนี้มันจะนับถอยหลังก็คือ ทุกๆเที่ยงคืนนั่นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนนะที่เหลือก็ไปทำภารกิจต่อให้หมดเลยนะครับแนะนำให้เราทำให้หมดนะเพราะผมก็ทำหมดเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะรับได้จริงเหมือนกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ สุดท้ายนี้ทุกคนนะถ้าหากว่าใครที่ ไม่ได้เป็นสายเชิญนะครับแล้วก็อ่านเดี๋ยวผมมากดรับเหรียญตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้นะที่เราทำไว้นะกดรับไปเลยสิบห้านะครับนี่ทุกคน อ่าสุดท้ายคือเกี่ยวกับการที่เรานั้นทำ referral เนาะเผื่อใครที่ไม่เคยทำ referral แนะนำเลยเป็นแอปใหม่ ถ้าเราไปทำการตลาดนะไปโพสต์ในกลุ่มหาเงินฟรีหาเงินเข้า wallet นะครับ แอปนี้นะคุณสามารถที่คุณจะมีโอกาสนะที่มีคนมาสมัครผ่านคุณแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของคุณนะครับ บอกเขาให้เขาใส่รหัสเชิญรหัสคำเชิญที่ช่องนี้นะครับที่ ไอ ดี นี้นะเขาจะได้ไป สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็บอกเขาตามตรงด้วยว่าถ้าไม่ได้เชิญเพื่อนนั้นการถอนเงินสีเขียวนั้นก็ต้องทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับ ผมนะถามว่าเราไม่ทำก็จะไม่สามารถถอนได้ สามร้อยสามสิบ บาทเนาะส่วนเหรียญนั้นก็คือสามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทตรงนี้ ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะผมคิดว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้ตรงนี้ทุกคนนะเพราะว่าที่ผ่านมาก็แอปแนวนี้ถ้าเป็นเหรียญก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ถอนได้ใช้เพียงแค่ หนึ่งหมื่น คะแนนจะเท่ากับ สิบ บาท สามารถถอนได้ทันทีนะครับผมนะก็ในส่วนเหรียญตรงนี้ผมยังไม่ได้กดถอนนะผมขอทำอีกคลิปหนึ่งนะเป็น อี พี เกี่ยวกับการถอนเหรียญละกันนะครับผมนะวันนี้อยู่ใน อี พี ที่สี่ เกี่ยวกับการอัปเดตการถอนเงินสีเขียวในส่วนของภารกิจนะครับก็นี่คือเป็นหลักฐานของผมเมื่อกี้นะที่มันขึ้นมาเนาะที่ผมได้รับเงินมา สามร้อยสามสิบ บาทของวันนี้นะครับส่วนตรงนี้แนะนำให้เราไปอัปเกรดด้วยเนาะก็ใช้เพชรนะในการอัปเกรดนะครับผมนะก็ให้ขึ้นเป็นเลเวลที่ ห้าสิบ นะครับพอถึงเป็นเลเวลห้าสิบ แล้วนะเราสามารถที่จะเอาเพชรมาแลกเป็นเหรียญได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยใต้คลิปนี้วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ